Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่ เพื่อไทยซัดบิ๊กตู่หวังสืบทอดอำนาจ หลังส่งสัญญาณพรรคร่วมรัฐบาลและสวหนุนหาร 500 เมินดับฝันแลนด์สไลด์ เชื่อประชาชนรู้ทัน เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน กล่าวกรณีกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่งสัญญาณให้แกนนำในขั้วพรรคร่วมรัฐบาล และกลุ่มสว สนับสนุนใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 500 ว่าตนไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร ซึ่งกฎหมายต่างๆในรัฐสภามีขั้นตอนและหลักอยู่ ไม่ใช่นึกคิดจะเอาอะไรก็เอา นายสมคิดกล่าวว่า ถามว่าเห็นแย้งกับรัฐธรรมนูญยังคิดจะเอาอยู่อีกหรือ มีเจตนาอะไร หากเป็นเช่นนั้นจริง เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการสืบทอดอำนาจต่อทั้งนี้สูตรหาร 100 ในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ สืบเนื่องจากมีการแก้ไขกำหนดบัตรเลือกตั้งให้เป็นบัตร2ใบ รัฐธรรมนูญมาตรา 91 กำหนดไว้ชัดเจนว่าคะแนนที่เลือกพรรคการเมืองต้องเป็นสัดส่วนสัมพันธ์กันโดยตรง ดังนั้นมาตรา 91 คือตัวต้นของการใช้สูตรหาร 100เรื่องนี้เราไม่ได้คิดเอง เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.เป็นผู้ร่างก่อนให้คณะรัฐมนตรี หรือครม.ใช้เป็นร่างหลักของรัฐบาล และก็เป็นหลักการของรัฐสภา ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ต้องยึดถือตามกฎหมาย และข้อบังคับการประชุมของรัฐสภา อย่าไปยึดถือว่าตัวเองจะต้องมีอำนาจตลอดไป หรือให้กลุ่มพวกพ้องพรรคการเมืองที่ช่วยเหลือตัวเอง เมื่อถามว่าท่าทีของพลเอกประยุทธ์จะเป็นการดับฝันแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าหากประชาชนเลือกพลเอกประยุทธ์ต่อให้จะใช้วิธีการอะไร ประชาชนเขาก็เลือก ยิ่งไปใช้วิธีการที่ไม่ชอบมาพากล ประชาชนเขารู้ทัน เมื่อถามถึงท่าทีฝ่ายค้านจากนี้จะเป็นอย่างไร นายสมคิดกล่าวว่าฝ่ายค้านก็ต้องสู้ แม้ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อย ถ้ารัฐสภาแห่งนี้เอากฎหมายที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญออกมาแบบนี้ มันใช่หรือ ทั้งๆที่รู้ว่าขัดรัฐธรรมนูญ เสียงข้างมากในสภา ทำแบบนี้เพื่ออะไร เรื่องนี้อย่างไรก็ถึงศาลรัฐธรรมนูญ โดยไม่ต้องมีใครไปร้อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ